คอทุเรียนบอกเลยว่าต้องแวะร้านนี้นะคะ เจ้าของร้านเขาน่ารักนะคะ อยู่ที่ตลาดวัดตะกล่ำนะคะ หรือตลาดบุญเรืองนะคะ ลองแวะมานะคะ ลูกค้าต่อแถวซื้อเรียกว่าแกะไม่ทันกันเลยทีเดียวนะคะ เจ้าของร้านก็น่ารักเขาขายทุกวันนะคะ ขายตั้งแต่ตี 5ไปจนถึงประมาณ2 ทุ่มเลยค่ะ
130จันทร์ ปราจีน 170
ถ้าเกิดเลือกออกมาแล้วอ่อนหรือขมสุกเกินไปเขาก็จะไม่ให้ลูกค้าไปนะคะ เขาให้เคลมได้เลยค่ะ ก็คือเป็นร้านที่ เรียกว่าถ้าเรามาซื้อที่นี่ก็จะได้ทุเรียนที่ถูกใจนะคะ ลองแวะมาที่ตลาดบุญเรืองนะคะ ค่ะ หากชอบคลิปนี้ป้อมฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องป้อมด้วยนะคะ ค่ะ เรียกว่าทุเรียนร้านนี้คือดีค่ะ